ในช่วงเวลานี้การตื่นตัวเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมก็เกิดขึ้นในทุกๆวงการนะคะหนึ่งในนั้นก็คือการพัฒนายานพาหนะที่ดูแลสภาพแวดล้อมมากยิ่งขึ้น เรือพลังงานแสงอาทิตย์เปิดตัวมาได้พักใหญ่แล้วนะคะและได้เริ่มเดินทางรอบโลกใช้พลังงานจากน้ำพลังงานจากไฮโดรเจนพลังงานหมุนเวียนพลังงานสะอาดเพื่อหวังว่าจะเป็นหนึ่งในยานพาหนะแห่งอนาคตเพื่อช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพนาค่ะ
Energy Observer is the first hydrogen vessel autonomous in energy that doesn't emit greenhouse gases or fly particles.
เรือใบลำนี้ไม่ ธรรมดาค่ะเพราะว่าเป็นเรืออัตโนมัติ ยาว 100 ฟุต ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไม่มีการปล่อยมลพิษ
This electrically propelled boat of the future
และ กำลังจะกลายเป็นหนึ่งในระบบขนส่งทาง
works thanks to a mix of renewable energies and a system of hydrogen production by 8 kilowatts
เรือแห่งอนาคตด้วยค่ะ เรือถูกนำมาทดลองใช้ครั้ง
and is upgraded every year with new casings and technologies.
แรกในปี 2017 ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ลอยเหนือน้ำเพื่อการทดลอง
Light, reliable, strong, and efficient.
ทางวิทยาศาสตร์ และหลังจากนั้นก็จะเริ่มล่องเรือไปตาม พื้นที่ต่างๆทั่วโลกเพื่อพิสูจน์ให้ชัดเจนว่า
We have worked hard to develop our wind resources, and some of them did not reach our expectations.
เรือลำ นี้ใช้พลังงานหมุนเวียน ล่องไปไกลในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ห
In 2019, we have decided we can now announce our energy record.
รือว่าอยู่บนบก ก็ได้ค่ะ มาดูกันนะคะว่า เรือใบลำนี้กักเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ได้ อย่างไร
Thanks to three different technologies of solar panels, including bifacial and heterojunctions,
ถ้าดูบน หลังคาเรือจะเห็นได้ว่า มีแผงโซลาร์เซลล์ครอบคลุมไปทั่วพื้นที่ กว่า 202 ตารางเมตร
our solar power reaches global and have been designed to be produced industrially for any kind of ship.
สามารถ เก็บพลังงาน ผลิตเป็นกระแส ไฟฟ้าได้ 120 กิโลวัตต์ชั่วโมง
They are very efficient, and we will bring them to the same level of reliability as our other systems on board.
ให้พลังงานเพียงพอ สำหรับบ้านหลังเล็กๆ หลังหนึ่งใน อเมริกาเลย ห รือเพียงพอที่จะใช้ได้ประมาณอีก 1 เดือนค่ะ
Marlow in June 2017,
เจ้าหน้าที่ดูแลเรือ บอกว่า
our floating lab did 36 stopovers,
บางครั้งการออกเรือต้องเจอกับคลื่นขนาดใหญ่
visited 16 countries, and traveled more than 10,000 nautical miles.
ห รือเจอกับพายุ แต่พลังงานสำรองจาก แผงโซลาร์เซลล์นี้ มีแบตเตอรี่สำรองไฟ
We can now announce our energy record.
เพียงพอที่ใช้ได้ในหลายๆวันค่ะ แต่ ถ้าวันไหนไม่มีแสงอาทิตย์ก็
Thanks to three different technologies, even more energy during navigation
ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเรือมีระบบพลังงานไฮโดรเจนนั่นคือการใช้
by means of the conversion of our electric engines into hydrogen generators.
พลังงานจากน้ำ ทะเลนั่นเอง ค่ะ อันดับแรกนะคะ เรือจะนำน้ำทะเลเข้ามาสู่กระบวนการ reverse osmosis
We are aiming to produce hydrogen while sailing,
กรองเพื่อให้เป็นน้ำบริสุทธิ์ สะอาด
a true world first.
จากนั้นมีการแยกโมเลกุลของน้ำออกเป็นไฮโดรเจนและ ออกซิเจนค่ะ
The potential of these wings
แล้วนำไฮโดรเจนบริสุทธิ์เก็บไว้ใน
this electrically propelled boat of the future
แท้งขนาดใหญ่สีดำ ขนาด 14 ตันนะคะ
works thanks to a mix of renewable energy and a system of hydrogen production by seawater electrolysis,
เจ้าหน้าที่จะใช้ fuel cell เป็นอุปกรณ์ผลิตพลังงานไฟฟ้าผ่านกระบวนการทางเคมีไฟฟ้า
fully decarbonized,
โดยการ เปลี่ยนโมเลกุลไฮโดรเจน
decentralized, and
เป็นพลังงาน
onboard Energy Observer, the batteries weigh
ไฟฟ้า ไม่ผ่านปฏิกิริยาการเผาไหม้ จึงไม่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ
1,760 kilograms for 126 kilowatt hour.
และยังมีประสิทธิภาพสูงกว่าเครื่องยนต์ที่ใช้พลังงาน
The hydrogen storage and the fuel cell weigh 1,700 kilograms
จากการเผาไหม้ นั่นเองค่ะ โดยพลังงานไฮโดรเจนที่เก็บในแท้งนี้
for 1,000 kilowatt hour.
ใช้งานได้มากถึง 4-6 วัน
That means that for the same weight,
ในช่วงที่เกิดพายุ ไม่มีแสงแดดค่ะ
hydrogen provides 8 times more energy than battery and wings that are tested now in Northern Europe before crossing the Atlantic and the Pacific next year.
ส่วนใบของ เรือนะคะสามารถบังคับให้ หุบและกางแบบขึ้นลงได้ ใช้ระบบไฮบริดก็คือใช้แรงลมครึ่งหนึ่งและก็แรงจากระบบไฟฟ้าอีกครึ่งหนึ่ง
These wings are plug-and-play, fully automated,
สามารถทำ ความเร็วได้
portable, and have been designed to be produced industrially for any kind of ship.
15 นอต หรือประมาณ 20-28 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
They are very efficient, and we will bring them to the same level of
เข้าไปดู ข้างในกันนะคะว่า เรือลำนี้มีอะไรบ้าง ถ้ามาดูในห้องครัว
Energy Observer is the first hydrogen vessel autonomous in energy that doesn't emit the true media for the planet,
ค่ะจะเห็นเครื่องชง กาแฟสด ห้องครัว สะอาดๆแบบนี้ มีห้องนอนและ ห้องอเนกประสงค์เป็น
the documentary series, and seen 100% Positive digital
working space ได้อีกด้วย นะคะ จุคนได้ประมาณ 10 คน
Get there, it is necessary to adopt norms and regulations
กัปตัน เรือใช้ระบบขับ เรืออัตโนมัติได้เหมือนกับออโต้ไพลอตเลย
that will make maritime hydrogen systems an obvious option for many applications,
ค่ะ เรือลำนี้ท่อง ไปหลายพื้นที่ทั่วโลกนะคะ และสามารถทนต่อสภาพอากาศ
helping to dramatically reduce the fine particles emissions, especially on the coastline zones.
ที่ร้อนจัดแล้วก็เย็นสุด ขั้ว โดยเที่ยวล่าสุดนะ คะเดินทางจากสหรัฐอเมริกา ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก
With Energy Observer, we are,
ไปเกาะฮาวายแล้วก็ไปที่ญี่ปุ่นใน
since its departure from St.
ช่วงโอลิมปิกที่ผ่านมา
Malo in June 2017, our floating lab did 36 stopovers,
ซึ่งปีหน้าก็ จะล่องเรือไปที่เอเชียแอฟริกา และตะวันออกกลางด้วยค่ะ
visited 16 countries, and traveled more than 10,000 nautical miles.
นี่จึงเป็นเรือลำแรกนะคะ ที่ใช้พลังงานทั้งจากไฮโดรเจนและแสง
We can now announce our energy record.
อาทิตย์ ช่วยตอกย้ำนวัตกรรมก่อนหน้านี้ คือเครื่องบิน Solar Impulse
Bertrand Piccard, the visionary behind Solar Impulse, wanted to demonstrate the incredible.
เครื่องบิน พลังงานแสงอาทิตย์ ที่เคยท่องรอบโลกมา แล้วในปี 2016
Again, the spirit of exploration has a role to play in achieving what many people still consider impossible.
In 2019, we have decided to shift to another new technology,
จุดประสงค์ของทีมสร้างเรือ ลำนี้ค่ะ
the ocean wings that are tested now in Northern Europe before crossing the Atlantic and the Pacific next year.
ก็ คืออยากให้ใช้ พลังงานสะอาด พลังงานหมุนเวียน ลดการปล่อย มลพิษ และมีประสิทธิภาพ และ วางแผนให้เป็นต้นแบบของการคมนาคมแห่งอนาคต
These wings are plug-and-play, fully automated,
ด้วย ค่ะ
capable, and have been designed to be produced industrially
มณีนาถอ่อนพันนาไทย PBS รายงาน
for any kind of ship. They are very efficient, and we will bring them to the same level of reliability as our other systems on board.